แอปพลิเคชันใหม่ในการใช้โดรนครับ โดยโดรนนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยชีวิตคนจากภาวะหัวใจหยุดเต้นครับ นักวิจัยจากสถาบัน Karolinska ครับได้ศึกษาแนวคิดใหม่ในการใช้โดรนที่ติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติครับหรือว่า เอ อี ดี เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นครับแทนที่การส่งรถพยาบาลครับซึ่งโดรนก็จะสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วกว่าแล้วก็ทำให้สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ครับผมคุณแอนเดรสครับนักวิจัยของการศึกษาในครั้งนี้ได้กล่าวไว้ว่าการใช้เครื่อง เอ อี ดี นั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยชีวิตครับโดยเราได้เริ่มใช้โดรนที่ติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี มาแล้วตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาซึ่งจากการติดตามผลแสดงให้เห็นว่าโดรนนั้นสามารถที่จะมาถึงที่เกิดเหตุได้ก่อนรถพยาบาลครับโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีซึ่งระยะเวลาการรอคอยดังกล่าวนี้ครับหมายความว่าผู้คนนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุจะสามารถใช้เครื่อง เอ อี ดี ในการช่วยชีวิตคนได้ในหลายกรณีครับ ภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับเป็นอาการที่สามารถที่จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้นะครับถ้ามันเกิดการหยุดเต้นแบบกระทันหันครับซึ่งก็อาจจะเกิดจากทั้งการหัวใจวายนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหรืออาจจะเป็นความผิดปกติใดๆก็ตามนะครับดังนั้นครับจำเป็นที่ผู้ป่วยจะต้องได้รับการรักษาโดยทันทีนะครับซึ่งการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจนี่แหละครับก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่จะฟื้นฟูจังหวะการเต้นของหัวใจให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้การเข้าถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดนั่นเองครับโดยทางสถาบัน Karolinska ครับได้เริ่มทดสอบแนวคิดในการส่งโดรนพร้อมกับเครื่อง เอ อี ดี ออกไปพร้อมกับรถพยาบาลเพื่อลดเวลาในการกระตุ้นหัวใจครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยอาศัยความร่วมมือจากทาง Region Västra Götaland เอส โอ เอส Alarm แล้วก็ทาง Everdrone ครับโดยงานวิจัยเนี่ยก็ได้ทำการศึกษาจากผู้คนมากกว่า สองแสน คนใน Western Sweden ครับผมแล้วก็ผลลัพธ์แรกที่เกิดขึ้นครับในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ ก็เผยให้เห็นว่าแนวคิดนี้สามารถที่จะใช้ได้จริงแล้วก็มีความปลอดภัยครับโดยในการทดสอบนั้นโดรนถูกนำมาใช้เพื่อส่งเครื่อง เอ อี ดี ให้กับผู้ป่วยที่คาดว่ามีภาวะหัวใจหยุดเต้นครับรวมกว่า ห้าสิบห้า เคสด้วยกันโดยมีเหตุที่โดรนสามารถที่จะไปถึงที่เกิดเหตุได้ก่อนรถพยาบาลเนี่ยมากถึง สามสิบเจ็ด เคสนะครับก็คิดเป็นอัตราประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโดยใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สาม นาที สิบสี่ วินาทีครับนั่นก็คืองานวิจัยนี้ครับแสดงให้เห็นว่าการส่งเครื่อง เอ อี ดี ด้วยโดรนนั้นมีความ รวดเร็วมากกว่ารถพยาบาลนะครับก็แน่นอนคือมันไม่มีรถติดนะครับซึ่งสิ่งนี้แหละครับมันมีผลอย่างมากนะครับต่อผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับผมแล้วก็สิ่งนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลารอคอยในหลายๆกรณีนะครับโดยที่ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินนั้นก็สามารถที่จะสั่งให้ผู้ที่โทรแจ้งเหตุเนี่ยครับใช้เครื่อง เอ อี ดี เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ป่วยในบางสถานการณ์ก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึงได้ครับพูดง่ายๆคือกันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองครับผม
สิบสอง ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี ไอ ที และ โอ ที ที่งาน Automation Summit สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part วัน Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part two Smart Management for Smart Manufacturing twenty twenty-four. Part three Landscape of Smart ไอ ที and โอ ที เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโตเมชั่น ขีด เอ็กซ์โป ดอท เอเชีย หรือ Hotline ศูนย์ แปด สอง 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 หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด